เป็นอะไรคุณ เนี่ย ดูค่ะดูจะทำอะไรทำอะไร เนี่ย ดูข้างหลังน้องคุณ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ พาแม่ๆมาดูนะคะ หลังน้องขุน โอ้ ขุนเล่นน้ำฝนสบายใจเลยค่ะเฉยแฉะไปหมดเลย นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่นะคะ มีโอกาสที่ฝนจะตกมาอีกนะคะ ตอนนี้ฝนก็ลินๆค่ะ
เปียกอีกแล้วครับเปียกอีกแล้วลูกชาย
ดูหน้าคุณ
เละอีกแล้วครับ
แม่ เป็นไงขุน เป็นไงลูก คืนนี้จะนอนยังไง ฝนมาตกช่วงค่ำด้วยค่ะ ช่วงบ่ายกว่าๆนี่
เห็น
แหม ขุน ดูเนื้อดูตัวน้องขุนแบบมอมแมมมากค่ะ
ใส่วะใส่วะ โอ้ยใส่เลย
เวลาฝนตกอ่ะ สังเกตว่าน้องขุนเขาจะเกาเหมือนเขาคันหรือเปล่าคะ คันเหมือนคนอ่ะ เวลามีฝนจะตกอ่ะ คุณครับ พ่อ
โอ้ยเนาะ
<laughs> อยากให้พ่อเล่นด้วย
ไป วางลง
ถ้าฝนตกแบบนี้ก็นี่แหละค่ะ จะหนักหน่อย เวลาเก็บ <laughs> เนื้อ ดูเนื้อดูตัวน้องขุน มอมแมมมากค่ะ ถูละถูละ ไปถูที่ต้นไม้อีกแล้ว ขุนคันครับ <laughs>
เวน คุณ
อยากหยอกค่ะ อยากหยอกพ่อแต่พ่ออยู่ไกลเหลือเกิน ขุนอยากหยอกครับ มา <laughs>
เพื่อน
ก็ดูตัวน้องขุนสิคะ ดูตัวขุนสิ นี่ มอมแมมมาก
อ้าว
อยากเล่นก็ไม่มีใครเล่นด้วย
เรียนไป
เสร็จหมดยัง
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วค่ะ เก็บมูลเก็บเศษหญ้าเศษอะไรน้องขุนออกหมดแล้ว <laughs> เป็นอะไรคุณ เนี่ย ดูค่ะดูจะทำอะไร เนี่ย ก็ดูข้างหลังน้องคุณ พ่อไม่เล่นกับผมเลย ผมอยากหาเพื่อนเล่นครับ มาเล่นกันหน่อยเร็วพ่อ คือช่วงฝนตกอ่ะ คือเขาแบบสนุกสนานมากค่ะแม่แม่ <laughs> แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ไม่มีฟ้านะคะคือฝนตกลงมานะคะเพิ่งมามีช่วงฝนจะหยุดนี่ค่ะ ไปกินน้ำอาบน้ำ จะได้สดชื่นเนาะ
อ้าว นิ่ง
เปียกฝนโดนโคลนแล้วก็เนื้อตัวอาจจะเหนียวเหนอะหนะไปอาบน้ำ จะได้สบายตัวนะคะ ไปตามพ่อไป แน่เค้กพี่รัก
มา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 
จะไปไหน เค้กหลบเลยพี่ขุนอะเค้กหลบพี่ขุน
มาคุณมา
ดูทำ
มามา
แน่จัมโบ้หลบจัมโบ้หลบจัมโบ้บอกแล้วว่าให้หลบพี่ขุน ควาญรักไม่ยอมนะควาญรักไม่ยอมไปนะแน่แน่แน่โอ้ เตะรองเท้าคุณพ่อ
มาคุณ มา มามา เดี๋ยวมามามา มา
อย่าไปเห่าเขา
มามา
เห็นไหมพอเขา
มา
เดินออกมาได้นะเขานักเลงเลยนะน้องขุนน่ะ <laughs> เปื้อนมากเลยค่ะ ไปไหนนั่นไปไหนนั่น
มามา คุณมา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  มานี่มามามา มามามา มา มามามา
โชคดีนะคะที่ฝนเริ่มหยุดแล้วถ้าตกแบบเมื่อช่วงบ่ายๆนี้โอ้ถ้าตก แต่ถ้าตกทั้งคืนนะคะมีน้ำแน่ๆคือนานอะมีน้ำเลย เพราะฝนตกหนัก แต่ว่าตกมาแล้วก็พอมาค่ำๆหน่อยฝนหยุดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนดึกจะมาอีกไหม ไปอาบน้ำเลย <laughs> เดินเข้าไปหาคุณพ่อนู่น จับเสร็จเร็วไหมดูเนื้อตัว เนื้อตัวขุนทำไมเป็นแบบนี้ครับ
มา หมุน เอาตัก มะนาวตัก
น่ากินน้ำ
เอา
ล้างหน้าก่อนค่ะ ล้างหน้าล้างตาก่อน ล้างหน้าเสร็จค่อยไปล้างตัว ตัวนี้จะใช้เวลานานหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เข้ามาให้กำลังใจช่องน้องขุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ